มีการกดถอยหลังแล้วก็กดเลงโอ้มีการเลงองศาด้วย โอเค นะและนี่คือศึกแย่งชิงความเป็นหนึ่งว่าใครจะแม่นกว่ากันนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับ Bowmaster นั่นเองนะ อ่าเอาละครับวันนี้เราอยู่กับตัวนักธนูนั่นเอง power เท่าไหร่นี่มีการชาร์จด้วยอุ้ย power ร้อย ปิ้ว เฮ้ยยิงไม่โดนตัวเกมเนี่ยก็จะให้เรานะครับ เข้ามายิงหรือว่าปาของต่างๆเนี่ยเพื่อแตก ใส่กันนั่นเองนะใครที่มีความแม่นยำที่สุดเนี่ยคนนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับเวลาที่ เรายิงโดนศัตรูหรือว่าศัตรูยิงโดนเราเนี่ยนะครับมันก็จะมีหลอดเลือดด้านบนเห็นไหมทุกคนนี่เลยโอ้ยฉลาม โอ้ยตรงนี้มียิงพิเศษด้วย finish ใช่ไหมเอ้ยยิงเข้าไปฮะถ้าเราเฮ้ยยิงไม่โดน พลังไม่พอเออตาย ฉลามบอกเฮ้อ มาโอ้ตรงนี้มีการเปิดหีบด้วยขอดูหน่อยว่าเปิดหีบแล้วได้อะไรชื่อไขกุญแจ ดูหน่อยครับดูซิว่าได้เอ้ย นึกว่าจะได้ตัวตะกี้อุ้ย อันนี้คือใครเนี่ยโอ้ มีไพ่ด้วยใช่ไหม อุ้ยตรงนี้เราเจอกับใครเอ่ย โอ้ยลูกเสือใช่ไหมเอาละอ่ะดูสิว่าความสามารถของตัวนี้เนี่ยคืออะไรฮะ ก็ประมาณว่าเราปาไปแล้วถ้าเรากดแท็บทีนึงเนี่ยมันจะเป็นการแตกของไพ่นั่นเอง เอาละเดี๋ยวเราลองปาไปหน่อยแล้วกันนะสิบเจ็ดจู เออไม่โดน เบาไป อุ้ยอันนี้เขาเอาอะไรยิงเราโอ้ยเป็นลูกศรที่มีเฮือมีไฟเผาด้วย โอ้ยตายแล้ว โอ้เขามีความแม่นยำกว่าเราเยอะเลย เอาละเราชาร์จให้เต็มฮะ นี่เราก็ได้ชื่อสิบเจ็ดนี่แหละโอ้ยกดไม่ทันไม่โดน ต้องประมาณสักสิบแปด แล้วตรงนี้จะโดนไหมเอ่ยโอ้ยเฉียดฉิวไม่โดนโอ้ยแต่ว่าดูท้องเราสิเลือดนี่ไหลท่วมเลย เอาไป โอ้เป็นไงล่ะ โดนคืนไปบ้างครับเกือบตุยเหมือนกัน ตรงนี้เขายิงมัดเป็นโล่ติดไฟมาแล้วทุกคนอุ้ยเฉียดหัวไปนิดเดียว เสียวเลยทีเดียว แต่กี้เราสิบเก้าใช่ไหมตรงนี้ต้องสักยี่สิบ เพราะว่า ตะกี้เขาก็เดินถอยไปฉะนั้นเราต้องสักยี่สิบร้อยเฮ้ยปาไปจังเชื่อเออตาย เรียบร้อย เฮ้ยยังไม่ตายอีกเหรอยังมีอีกใช่ไหมโอ้ยตรงนี้เราจะโดนไหมครับโอ้ยตรงนี้น่ากลัวมากโอ้ยเฉียดไปนิดเดียวฮ่า แต่ไม่เป็นไรในเมื่อไม่โดน ไม่โดนเขาก็ต้องตุยแล้วแหละ ปาไป ยอ เฮ้อมีการระเบิดไพ่นี่เอง เอายังไม่ตายอีกเหรอโอ้ตายแล้ว เอาละนี่คือช่วงเวลาพิเศษที่เราจะได้ฆ่าเขายังไงล่ะทุกคน ปาไปเลยครับปีบ เฮือไฟไหม้ช่วยด้วยโอ้ยแตกไม่เป็นกอนตะโกเลยทีเดียวตอตะโกโอ้ อ่ารอบนี้เนี่ยยังมีการเปิดหีบด้วยใช่ไหมงั้นเรามาเปิดหีบดูครับทุกคน เฮ้ยดูซิว่าจะได้อะไรกับหีบที่สองหีบสมบัติวิมีตะลุงด้วย ได้อะไรครับได้ตังค์โอ้ได้ตังค์มาหนึ่งพันบาท เฮ้ยได้ตังค์มาเยอะเลยตั้งหนึ่งพันแต่ไม่รู้จะซื้ออะไรได้หรือเปล่า เอาล่ะอันนี้ก็เข้ามาสู่หน้าเมนูแล้วใช่ไหมอันนี้คืออะไรฮะชุดนักบินอวกาศที่มีหัวกะโหลก แปลว่าตายแล้วใช่ไหม ถ้ากดเพไปสิอู้เขาให้เราซื้อเหรอ
Player one, choose.
ซื้อก็ซื้อครับมาโบรแมน อ่ามารอบนี้เราเจอกับใครอู้นักบินอวกาศกับปลาฉลามเฮ้ย แต่ตรงนี้ยังไงเอ่ยโอ้เราใช้เป็นธงนั่นเองทุกคนแล้วก็ไม่มีความสามารถพิเศษอะไร เอาละเร่งแล้วก็ยิง อุ้ยเลยไปนิดเดียวไม่ตายเฉียดหัวโอ้ตรงนี้เขามี มี โอ้ยไม่โดนกัน มีสามง่ามเอาละตะกี้เรา สิบเก้าใช่ไหม งั้นก็สักสิบเจ็ดไปเลย อุ้ยเฉียดฉิวสิบเจ็ดเท่าเดิมเหรอโอ้ตรงลดลงมาสักหน่อยเป็นสิบหก แต่ว่าตรงนี้เราจะโดนก่อนหรือเปล่าอุ้ยเฉียดฉิว ถึงกระสั่นเลย เอาละขอไม่หน่อยขอแก้มือปิ้วเอ้าที่เดิมเหรอโอ้เราสิบเจ็ดซ้ำสามทีเลยอะไรวะนี่ โอ้ เราโดนไปก่อนแล้วโอ้มีการระเบิดฟองน้ำด้วยเอาละขอใหม่อีกทีหนึ่ง สิบเจ็ดไม่ได้งั้นก็ สิบหกแล้วกันเอาสิบเจ็ดเฉย อะไรวะเนี่ยเราตั้งใจจะปล่อยสิบหกนะแต่ว่ามันโดนสิบ เจ็ดโอ้โห อ๋อมาเลย ขอไม่หน่อยขอสิบหกแล้วกันครับ กูนี่ไงเรา เกือบตุยไปเลยดีที่ไม่ครั้งเดียวตุยแต่ว่ารอบนี้เราจะโดนหรือเปล่าไม่โดนเหมือนกันโอ้ยิงไม่ค่อยโดนเหมือนกันนะเราเนี่ย เอาละงั้นแล้วก็ สิบแปดชื่อ โอ้โหพอเข้าก็แม่นมากเข้าหัวสองทีเลย เอาละ finish ฮะโอเคเป็นช่วงที่เราจะรุนแรงแล้วก็โหดเหี้ยมไปเลยสิบเก้าเพราะมันกระเด็นใช่ไหมเออตาย อ๋อโอ้ยแล้วมีอะไรโอ้ยมียานอวกาศตกลงมาทับด้วยไม่ธรรมดา อือ อ่าเราก็ต่อสู้รอดมาได้นึกว่าจะตายซะแล้วเอาละครับมาลองเปิดหีบกันดู โอ้มีรางวงรางวัลเยอะเลยนะทุกคน หีบรอบนี้เราจะได้อะไรกันในตัวละครหรือเปล่า ปุ้ยทำไมเด้งกลับมาตังเนี่ย ให้ตายกลายเป็นว่าได้ตังค์ซะแล้ว โอ้ อันนี้คืออะไรฮะ Win Limit Reward โอ้ให้ตาย อันนี้เหมือนจะเป็นเหมือนชิงถ้วยอะไรงี้หรือเปล่าโอเคเขาให้ลองก็ต้องลองสักหน่อย โอ้มีการอัปเกรดด้วยใช่ไหมโอ้ ขอดูหน่อยครับคนต่อไปเนี่ย โอ้ ใช้มีดนะครับผมโอ้อันนี้คืออะไรครับเนี่ย โอ้ตัวละครเยอะมากทุกคนไม่ใช่เยอะธรรมดาเยอะมากโอ้ ตรงนี้มีการอัปเกรดด้วยเหรอถ้าอัปเกรดเนี่ยมันก็จะมีไพ่ที่มากขึ้นใช่ไหม โอเคงั้นเราลองมาเล่นในส่วนของตัวเดิมก่อนโรบินนั่นเองมาใช้ธนู ถ้าอัปเกรดคนนี้ล่ะโอ้คนนี้ก็ จะ กลายเป็นชุดสีเขียวเหมือนเดิม มาแล้วมาดูกันรอบนี้อ่าฮะถึงเวลาที่เราจะต้องล่าปลาฉลามแล้วนั่นเอง อะไรโอ้เขาจะบอกว่าแต่ละที่เนี่ยก็จะมี damage ที่แตกต่างกันนะ damage ที่หัวเนี่ยจะเยอะที่สุด รองลงมาก็จะเป็นที่ขานั่นเอง แล้วเบาที่สุดก็จะเป็นที่แขน เอาละแต่ว่าเราเป็นนักธนูนะเรามีความแม่นยำที่สูงมาก เอาไปเลยวิวโอ้ แม่นมากโอ้แค่นัดเดียวก็เข้าที่หัวแล้ว headshot มาดูว่าเขาจะปาอะไรไม่มีทางโดนเราแน่นอนเฮ้ยไม่โดนจริงด้วย เอาละลูกต่อไปฮะมาแล้วมาแล้วสิบหกไป โอ้โหเข้าหัวทุกเม็ด เฮ้ยเป็นไงล่ะเอาช่วงเวลาพิเศษแบบนี้ ไม่น่ารอดหรอกนะ สิบหกก็พอมั้ง ตัวแตกบอกเลย ฮ่าฮ่าไส้ทะลักกันเลย
Fatality.
เป็นไงล่ะ เราโหดร้ายมากโอ้โห อ่าได้เปิดหีบสมบัติกันด้วยขอดูหน่อยครับขอเปิดหีบหน่อยดูซิว่าเปิดหีบแล้วได้อะไร ขอดูหน่อยครับวูตะกี้เห็นแบ็กแมนด้วยเอ้าได้ตังค์ห้าร้อยนึกว่าจะได้ตังค์พันหนึ่ง ลัคกี้โค้ดเหรอได้อะไรเอ่ยโอ้ยี่สิบโบนัสเหรอ โอเคนะครับทุกคนในส่วนของ Bowmaster อี พี นี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับทุกคน อี พี นี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับผมยังไงก็อ่านทุกข้อความอยู่แล้วนะ อี พี นี้ก็บ๊ายบายแล้วครับในส่วนของ Bowmaster นั่นเอง